สวัสดีครับ เสาร์วันเด็ก งานวันเด็กมื้อนี้ หยอดน้ำกรดครับมื้อนี้ มื้อก็เก็บขายแล้ว ราคาย่างก็ถือโพด ยี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งมื้อนี่ คุ้มค่าปุ๋ยวะนะ ยานบ่คุ้มค่าปุ๋ยอยู่ อย่า แจงดี สามมีติดเลยเด้นี่ ยังได้อยู่ คอนโดเดี๋ยวหน่อยคอนโดมันใหญ่ดอก คอนโดหน่อยๆก็พอ ต้นออกแน่บ่ออกแน่ ปะปนกันไป ไปลุยต่อ ทั้งหมดเจ้ากิโลจากบาทก็ได้เนาะพี่น้องเลย นี่เดี๋ยวพอสามสิบบาทว่ะ ย่างมีดเดียวสมีก็เอา บ่หลายดอก ย่างบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ยาคือเขา หันใส่ยาได้คุตรงแหละ ขีดธรรมศาสตร์ใส่แต่ปุ๋ย สิได้จักโลเนาะมื้ออื่น ต้องคนดีๆเนี่ย มันจังสิ เข้ากัน อยู่ฮอดสี่ร้อยโลบ่ล่ะลูกเสือ นะลูกเสือ
หือ
ฮอดสี่ร้อยโลคือเก่าบ่
มีสิทธิ์อยู่
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ฮอดถึงมีสิทธิ์บ่ฮอด
เลย
เฮ้
สี่ร้อยกว่าพู้นแหล้ว
บ่ฮอดดอก
บ้าเบิ่งก้อนยางก็รู้ตั่ว
สี่ร้อยกว่าเฮ็ดเดี๋ยวมันสิฮอดสี่ร้อยกว่า มีฮอดอยู่บ่สี่ร้อยกว่า ลมแห้งมีแต่ใบย่างโลนใส่อรรถ กลดีบ่ มีเดียว สวยบ่ใหญ่หรอกสวยน้อยๆ ได้โลละสี่ ได้สี่ร้อยโล ยี่สิบเจ็ดบาท ครับยังโอเคอยู่ พี่ก่อนให้ขายสิบห้าบาท แม่นบ่ลุงเสือ
แม่น
เอาขายสิบห้าเนาะ
สิบห้าสิบหกบาท
ถือว่า ได้อยู่ ไปหยอด